สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่แยก226นะครับแยกอุทุมพรพิสัยนะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับ วันนี้มาถ่ายภาพยนตร์นะครับเจริญการช่างภาพยนตร์งานงิ้วนะครับที่อุทุมพรพิสัยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมรอรับชมนะครับสำหรับ ทางช่องนิคมออนทัวร์นะครับนี่เป็น 3 ทุ่ม 16 นาทีแล้วทีแรกว่าจะกลับเร็วนะครับเอาไปมาติดลมนะครับติดลมหมายความว่าอยากบันทึก ภาพสวยๆแล้วก็บรรยากาศของงานงิ้วอุทุมพรให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนี่คือถนน226นะครับ ขาเข้าศรีสะเกษนะครับ เรามาตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับวันนี้นะครับ 5 โมงเย็น ก็เป็น งานงิ้วนะครับเจริญการช่างก็อยู่ถึงตั้งแต่ 13 ถึง 17 เลยนะครับวันนี้วันที่ 15 นะครับเรามา เจริญการช่างภาพยนตร์ก็ถือว่าเป็นหนังในตำนานนะครับของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็หนังมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะครับผมชอบเจริญการช่างอยู่อย่างหนึ่งก็คือ จากที่เขาเคยรุ่งเรืองนะครับเขาก็ทุกวันนี้เขาก็รักษามาตรฐานหรือว่ารักษาอนุรักษ์ เป็นหน่วยที่ ดั้งเดิมแล้วก็อนุรักษ์ไว้เหลืออยู่หน่วยเดียวนะครับตอนนี้แล้วก็มีหลายจอหลายขนาดให้เจ้าภาพได้เลือก ตามราคานะครับก็เป็นหนังของอุทุมพรวันนี้ก็ได้เข้าเมืองอุทุมพรก็มาบันทึก คลิปนะครับสำหรับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับนิคมออนทัวร์ทุกท่านที่ รับชมนะครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับก็อย่าลืม ติดตามไว้นะครับสำหรับทางช่องของนิคมออนทัวร์นะครับตอนนี้ก็ ไม่กี่นาทีนะครับที่ผมถ่ายคลิปแล้วก็มาลงคลิปเลยนะครับนี่คือถนน226นะครับจะถึงปตท.อุทุมพรแล้วเดี๋ยวเราจะแวะเข้าห้องน้ำก่อนกลับบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ ได้ดูทั้งงิ้วได้ดูทั้งหนังเลยในคลิปต่อไปนะครับที่เราจะ ตัดต่อแล้วมาลงในช่องของนิคมออนทัวร์นะครับแฟนหนังกลางแปลงอย่าลืมนะปรากฏว่าเฟื่องฟ้าหิวข้าวนะครับเลยลงมาซื้อของกินนะครับ3 ชั่วโมงที่เราถ่ายทำคลิปนะครับไม่ได้กินน้ำเลยสักหยดนะครับ เพ <laughs> ราะว่าติดงานนะครับมันกับงานนะครับสนุกกับงานเดี๋ยวลงไปซื้อของนะครับ นะครับว่าจะมาเข้าห้องน้ำอย่างเดียวแต่ก็ซื้อของกันก่อนนะครับลองกินข้าวก่อนกินข้าวก็3 ทุ่มครับ3 ทุ่มกว่านี่แหละครับนี่แหละครับคืองานที่เราทำนะครับก็คือการถ่ายทอดเรื่องราวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหนังกลางแปลงนะครับ แล้วก็งานงิ้วนะครับไม่แน่ใจว่าจะลงงิ้วหรือหนังกลางแปลงก่อนนะครับลากันไปตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ